ปี 2566 เป็นปีที่สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จำกัด หรือ สอมอ ได้ดำเนินกิจการมาเป็นปีที่ 49 ตามแผนพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่ 5 ภายใต้วิสัยทัศน์นำประโยชน์สุขสู่สมาชิกและสังคมอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นปีสุดท้าย ในปี 2566 ที่ผ่านมา สอมอ ได้ดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่น ที่จะให้บริการแก่สมาชิกอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ทั้งการให้สินเชื่อประเภทต่างๆ มากขึ้น การระดมเงินฝากผ่านแคมเปญต่างๆ ส่งเสริมและพัฒนาทางด้านระบบเทคโนโลยี เพื่อบริการที่ดี ปลอดภัยและทันสมัย รวมถึงยังคงจัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยเหลือสังคม และดูแลด้านสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง และจากการสำรวจความพึงพอใจในการให้บริการแก่สมาชิก สอมอ โดยรวมสมาชิกมีความพึงพอใจร้อยละ 95.40 และสมาชิกมีความพึงพอใจในการติดต่อขอรับสวัสดิการมากที่สุด โดยมีผลการสำรวจสูงถึงร้อยละ 97.09 ขณะที่การบริหารงาน สอมอ ก็สามารถทำกำไรเกินกว่าเป้าหมายที่วางไว้กว่า 85 ล้านบาท มีสินทรัพย์รวมกว่า 30,000 ล้านบาท และมีการเติบโตในหลาย ๆ ด้าน โดยมีรายละเอียดดังนี้ สมาชิกณ 31 ธันวาคม 2566 จำนวน 13,630 คน สมาชิกเข้าใหม่ 464 คน สมาชิกพ้นสภาพ 251 คน แบ่งเป็นสมาชิกที่โอนย้าย หรือลาออกจากงาน หรือเหตุผลส่วนตัว 216 คน สมาชิกเสียชีวิต 35 คน ทุนเรือนหุ้น 7,335.67 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 22.17 ของสินทรัพย์รวม เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละ 3.15 ทุนสำรอง 1,575.79 ล้านบาท มีอัตราเพิ่มขึ้นร้อยละ 7.69 ทุนสะสมตามข้อบังคับ 395.50 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 7.62 เงินรับฝากจากสมาชิก 21,289.10 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.60 เงินให้กู้แก่สมาชิก 7,256.35 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.64 เงินให้สหกรณ์อื่นกู้ 5,689.73 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.2 เงินฝากในสหกรณ์อื่น 3,224.98 ล้านบาท ลดลงร้อยละ 3.15 การลงทุนในหุ้นพันธบัตรรัฐบาลและตั๋วสัญญาใช้เงิน 15,468.52 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 4.54 สินทรัพย์รวม 31,650.81 ล้านบาท ลดลงร้อยละ 1.07 รายได้ 1,145.35 ล้านบาท รายจ่าย 677.69 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประจำปี 2566 จำนวน 467.66 ล้านบาท สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ 85.12 ล้านบาท สำหรับการก้าวสู่ปีที่ 50 ของการก่อตั้ง ภายใต้การดำเนินการตามแผนพัฒนาสหกรณ์ฉบับใหม่ ซึ่งเป็นฉบับที่ 6 สอมอ ยังคงมุ่งเน้นการดำเนินงานเพื่อสมาชิกและสังคม ภายใต้บริการ สวัสดิการ และกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะการพัฒนาระบบบริการที่ทันสมัยให้เทียบเท่ากับสถาบันการเงินอื่น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นสหกรณ์ดิจิทัล นำประโยชน์สุขสู่สมาชิกและสังคมอย่างยั่งยืน สอมอ เริ่มปรับตัวเข้าสู่การเป็นสหกรณ์ดิจิทัล มาตั้งแต่ปี 2562 โดยพัฒนาแอปพลิเคชัน PSU Co-op ทดแทนการใช้บัตรเดบิต PSU Co-op โดยให้สมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวได้ และทราบความเคลื่อนไหวของบัญชี กรณีมีการฝากหรือถอนเงินได้ตลอดเวลา จวบจนปัจจุบัน สมาชิกสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ด้วยตนเองบนสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินฝากระหว่างบัญชีในสหกรณ์ การรับเงินกู้ หรือการโอนเงินจากบัญชีออมทรัพย์ของสมาชิก ไปยังบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ผ่านแอปพลิเคชัน SCB EasyNet และบัญชีธนาคารกรุงไทย ผ่านกรุงไทย Next สำหรับการดำเนินงานภายใต้แผนพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่ 5 ให้สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ในแต่ละด้าน มีรายละเอียดดังนี้ เติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพในการบริหารจัดการ รวมถึงการให้บริการแก่สมาชิก โดยจัดส่งคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ทุกคนเข้าอบรมในเรื่องที่จำเป็นต่อการพัฒนาสหกรณ์ในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง สอมอ มีการดำเนินงานตามคู่มือบริหารความเสี่ยงองค์กร และบรรลุผลสำเร็จในการดำเนินการตามนโยบายและกระบวนการจัดการความเสี่ยง ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการบริหารสหกรณ์ในแผนพัฒนาฉบับที่ 6 ลดปริมาณหนี้สินและสินทรัพย์ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ให้ลดลงอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มรายได้จากการบริหารหนี้สินและสินทรัพย์ได้ตามเป้าหมาย บริหารอัตราทุนสำรองต่อสินทรัพย์ไม่น้อยกว่าร้อยละ 4.5 ได้สำเร็จตามแผนงานที่กำหนดไว้ มีทีมงานเจ้าหน้าที่พัฒนาระบบงานสารสนเทศ สามารถพัฒนาระบบการทำงานและการให้บริการแก่สมาชิกที่ทันสมัยอยู่เสมอ และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านไปยังเครือข่ายสหกรณ์และองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสอมอ สร้างความมั่งคั่งทางการเงินและคุณภาพชีวิตที่ดีแก่สมาชิก จัดอบรมเสริมสร้างความรู้ให้กับผู้แทนสมาชิกเป็นประจำทุกปี รวมถึงการให้ความรู้สมาชิกทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการสหกรณ์ โดยจัดอบรมให้ความรู้ในเรื่องที่เหมาะสมและแตกต่างกันไปรวมถึงจัดกิจกรรมสัญจรให้ความรู้แก่สมาชิกถึงหน่วยงาน จัดอบรมอาชีพเสริมรายได้ให้กับสมาชิก ในปี 2566 สอมอ ได้จัดฝึกอบรมให้แก่สมาชิกรวม 3 หลักสูตร ได้แก่ วิทยาเขตภูเก็ต หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมและสบู่สมุนไพร สมาชิกวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี หลักสูตร การทำซูชิและขนมชั้นดอกไม้ สมาชิกวิทยาเขตปัตตานี และสมาชิกวิทยาเขตหาดใหญ่ หลักสูตร สร้างร้านดัง ยอดขายปังด้วย TikTok จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ค้ำประกันเงินกู้สามัญ กรณีผู้กู้หนีหนี้หรือเสียชีวิต บรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ค้ำประกัน ซึ่งได้ช่วยเหลือผู้ค้ำประกันทั้งหมด 14 ราย เป็นเงิน 1,339,113 บาท 8 สตางค์ สมาชิกเข้าถึงบริการและสวัสดิการได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ปัจจุบัน ปัญหาภัยออนไลน์ถูกหลอกให้โอนเงินด้วยโจรไซเบอร์เกิดขึ้นรายวัน และอยู่ใกล้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆ PSU Co-op Mobile Application ของสอมอ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มีความปลอดภัยในการฝากเงินและทำธุรกรรมการเงินสำหรับสมาชิก มีสมาชิกสมัครใช้งานแล้วจำนวน 8,579 คน การใช้ Line @PSU Co-op เป็นช่องทางบริการทางการเงินอีกช่องทางหนึ่ง ที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเดินทาง อำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก และผู้ที่ต้องการทำธุรกรรมทางการเงินกับสอมอ มีผู้สมัครเป็นสมาชิกใช้งานระบบ Line @PSU Co-op แล้วจำนวน 12,186 คน สอมอ ได้นำระบบลงคะแนนสรรหากรรมการดำเนินการแบบออนไลน์ 100% มาใช้เป็นปีแรก มีสมาชิกใช้สิทธิ์ลงคะแนนสรรหาในอัตราที่เพิ่มขึ้น ส่งเสริมการพัฒนาให้เจ้าหน้าที่ทุกคนทำไคเซ็นเพื่อปรับปรุงระบบการทำงานให้ดีขึ้น และคัดสรรผลงานไคเซ็นมาพัฒนาเป็นนวัตกรรมมาให้บริการสมาชิก เพื่อการบริการที่ดีที่สุด ในปีนี้มีผลงานนวัตกรรมใหม่ 6 นวัตกรรมด้วยกัน โดยผลงานที่ได้รับรางวัลระดับ A ได้แก่ โปรแกรมแจ้งสลิปโอนเงินเพื่อทำธุรกรรมกับสอมอ และรางวัล Popular Vote ได้แก่ ผลงานเพิ่มประสิทธิภาพในการติดตามและเฝ้าระวังระบบเครือข่ายสารสนเทศ 4. ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สอมอ มอบเงินให้กับหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย และองค์กรต่างๆภายนอกมหาวิทยาลัย ที่นำเงินไปใช้เพื่อประโยชน์แก่สังคมและสิ่งแวดล้อมในหลากหลายกิจกรรม เป็นจำนวนเงิน 105,000 บาท จัดกิจกรรมปลูกป่าโครงการ สมาชิกสอมอ ร่วมใจพัฒนาชุมชน ฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลน และเพิ่มแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำของสมาชิกวิทยาเขตภูเก็ต ณ ชุมชนบ้านสามช่องเหนือ จังหวัดพังงา และสนับสนุนการจัดกิจกรรม ร่วมฟื้นฟู บำรุงรักษา ปลูกป่าผาดำ ร่วมกับมูลนิธิอนุรักษ์ป่าต้นน้ำสงขลา และเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมเป็นเงิน 28,680 บาท จัดกิจกรรมรณรงค์ให้สมาชิกบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มปริมาณโลหิตสำรองให้กับคลังเลือดโรงพยาบาลต่างๆ มีผู้บริจาคโลหิตจำนวน 773 ราย ได้รับเลือดกว่า 300,000 ซีซี มีค่าใช้จ่ายจำนวน 272,000 บาท มอบเงินช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมในจังหวัดสงขลา 3 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนชัยมงคลวิทย์ ชุมชนวัดอุทัย และศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้ เป็นเงิน 30,000 บาท ให้ความรู้ด้านสหกรณ์สู่ชุมชน ผ่านรายการสภากาแฟ และรายการแลบ้านแลเมือง ทางสถานีวิทยุมอ.หาดใหญ่ เพิ่มปริมาณการใช้แผ่นโซลาร์รูฟในการผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ที่สำนักงานใหญ่ เพิ่มอีก 16 แผง เพื่อลดปริมาณการใช้ไฟจากการไฟฟ้า และเพื่อลดสภาวะโลกร้อนในปัจจุบัน สามารถผลิตกระแสไฟได้ 45.6 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง จากเดิมผลิตได้เพียง 28 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ร่วมทำนุบำรุงศาสนา โดยการจัดกิจกรรมทางศาสนา และสนับสนุนการจัดกิจกรรมของทุกศาสนาดังนี้ สอมอ ได้จัดงานหล่อเทียนพรรษา และถวายเทียนพรรษาประจำปี 2566 ในวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม ณ บริเวณลานจอดรถข้างสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ มีเจ้าภาพร่วมจัดงานจำนวน 24 หน่วยงาน และนำเทียนไปถวาย 9 วัด เส้นทางอำเภอหาดใหญ่ อำเภอนาหม่อม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา จัดพิธีถวายผ้ากฐิน ประจำปี 2566 ณ วัดนางเล่า อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ในวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน เพื่อรวบรวมปัจจัยบริวารกฐิน นำไปถวายพระสงฆ์ที่จำพรรษาการท่วนไตรมาส และเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จ มีค่าใช้จ่ายจำนวน 119,689 บาท และสนับสนุนการจัดกิจกรรมทางศาสนาทุกศาสนาเป็นจำนวนเงิน 28,500 บาท สนับสนุนกิจกรรมเพื่อส่วนรวมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในปี 2566 สอมอ ได้มอบเงินสมทบกองทุนต่างๆ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 90,000 บาท สมทบทุนโครงการเยาวชน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 50,000 บาท เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ และวิทยาเขตปัตตานี วิทยาเขตละ 10,000 บาท สนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมของคณะและหน่วยงานต่างๆ เป็นเงิน 16,000 บาท สนับสนุนการจัดกิจกรรมวิ่งหาดใหญ่สู่ธรรมชาติ ในโอกาสครบรอบ 55 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อจัดซื้อรถฉุกเฉินให้กับศูนย์ฉุกเฉินและบรรเทาสาธารณภัยของมหาวิทยาลัยจำนวน 200,000 บาท สมทบทุนโครงการต้นกล้าสงขลานครินทร์จำนวน 50,000 บาท นอกจากการบริหารงานภายใต้ 5 พันธกิจหลักแล้ว สอมอ ถือได้ว่าเป็นองค์กรสวัสดิการสำหรับบุคลากรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งได้ดูแลสมาชิกและครอบครัวมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีรายละเอียดดังนี้ สวัสดิการมงคลสมรสจำนวน 4 ราย เป็นเงิน 5,000 บาท เงินขวัญบุตรให้สมาชิกที่คลอดบุตรจำนวน 113 ราย เป็นเงิน 89,000 บาท และสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลสำหรับสมาชิกที่นอนพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาล มีสมาชิกติดต่อรับสวัสดิการจำนวน 723 ครั้ง เป็นเงิน 78,900 บาท สวัสดิการสำหรับสมาชิกที่เป็นโสดและมีอายุ 55 ปีบริบูรณ์ จากเดิมรับสวัสดิการได้คนละ 2,000 บาท ปรับเพิ่มเป็น 2,500 บาท เริ่มถือใช้ระเบียบใหม่ ตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคม 2566 มีผู้ขอรับสวัสดิการจำนวน 40 ราย เป็นเงิน 82,500 บาท มอบทุนการศึกษาให้แก่สมาชิกและบุตร รวม 1,195 ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น 1,849,900 บาท สวัสดิการเงินกองทุนบำเหน็จสมาชิก มอบให้กับสมาชิกที่โอนย้าย หรือลาออกจากงานระหว่างปี 35 ราย และสมาชิกที่เกษียณอายุจำนวน 193 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 11,990,000 บาท ณ สิ้นปี 2566 กองทุนมีเงินคงเหลือ 218.63 ล้านบาท สวัสดิการเงินสงเคราะห์กรณีสมาชิกเสียชีวิตและทุพพลภาพจำนวน 10 ราย เป็นเงิน 1,930,000 บาท กองทุนมีเงินคงเหลือ 522,500 บาท สวัสดิการสงเคราะห์สมาชิกเสียชีวิต เพื่อทดแทนโครงการสงเคราะห์สมาชิกผู้เสียชีวิต ชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ภาคใต้จำนวน 32 ราย เป็นเงิน 6,200,000 บาท สวัสดิการเงินสงเคราะห์บำเพ็ญกุศลศพให้ญาติสายตรงของสมาชิก รายละ 2,500 บาท จำนวน 252 ราย และมอบให้สมาชิกที่คู่สมรสที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสอมอเสียชีวิต รายละ 10,000 บาท จำนวน 16 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 790,000 บาท และให้สมาชิกยืมเงินไปจัดงานศพญาติสายตรง รายละ 50,000 บาท โดยไม่คิดดอกเบี้ยจำนวน 2 ราย นอกจากนี้ สอมอ ได้มีส่วนสนับสนุน แบ่งปันเทคโนโลยีด้านบริหารจัดการให้กับสหกรณ์ต่างๆ ผ่านโปรแกรมระบบปฏิบัติงานของสอมอ รวมถึงเปิดให้สหกรณ์ต่างๆ ที่ใช้โปรแกรมระบบปฏิบัติงานสอมอ ได้ใช้แอปพลิเคชัน ในการให้บริการสมาชิก ผ่าน Co-op Network Mobile Application นอกจากนี้ยังให้ความร่วมมือกับเครือข่ายสหกรณ์ทั่วประเทศ ในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในปี 2567 ที่กำลังมาถึง แม้ว่าจะเป็นการดำเนินงานภายใต้แผนพัฒนาสหกรณ์ฉบับใหม่ ที่มีการปรับเปลี่ยนพันธกิจในบางพันธกิจ เพื่อให้สอดคล้องและครอบคลุมกับสถานการณ์ทางการเงินและภาวะของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในอนาคตอันใกล้นี้ อย่างไรก็ตาม ก็ยังคงสาระสำคัญคือ มุ่งมั่นที่จะให้บริการแก่สมาชิกอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ภายใต้การพัฒนาทางด้านระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างไม่หยุดยั้ง และยังคงช่วยเหลือสังคม และดูแลด้านสิ่งแวดล้อม ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นสหกรณ์ดิจิทัลนำประโยชน์สุขสู่สมาชิกและสังคมอย่างยั่งยืน